โฮมดี รับสร้างบ้านสุโขทัย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวบ้านของคุณเอและคุณหนุ่มกันนะคะ พิกัดสร้างอยู่ที่ตำบลวังพิงพาด อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เป็นสไตล์บ้านมินิมอลโทนสีขาว มีพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบ ตารางเมตร เราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ภายในบ้านมีขนาดพื้นที่ สอง ห้องนอนห้องน้ำ
หนึ่ง
หนึ่ง ห้องครัวมุมพักผ่อน
หนึ่ง
หนึ่ง ห้องรับแขก และ หนึ่ง โซนซักล้าง ห้องรับแขกลูกค้าตกแต่งได้เข้ากับสไตล์บ้านมินิมอลมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางเดินมีหน้าต่างขนาดใหญ่ที่เปิดรับลมและแสงสว่าง เราไปดูมุมพักผ่อนกันเลยค่ะ ห้องพักผ่อนและพื้นที่จัดกิจกรรมภายในครอบครัว ส่วนโซนห้องพระจัดวางได้อย่างเหมาะสม หมวดวัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆ บริษัทเราจะพาลูกค้าเข้าไปเลือกและให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ ส่วนห้องครัวนะคะ ก็ยังต่อเคาน์เตอร์ปูน และยังปูกระเบื้องจนถึงฝ้าแบบในคลิปเลย ห้องนอนขนาดใหญ่มีขนาด สามคูณสี่ เมตร ฝ้าสูง สาม เมตร ส่วนห้องน้ำจะแยกเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง ทางบริษัทเราออกแบบให้ลูกค้าเลือกหลายแบบ อย่างหลังนี้นะคะ บรรยากาศในบ้านคือน่ารักสุดๆ เพราะคุมโทนทั้งสีผ้าม่านและสีกระเบื้องเลยค่ะ ส่วนกระจกหน้าต่างลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาแบบไหน เพราะบริษัทเราออกแบบใหม่ทุกหลังแน่นอนค่ะ ส่วนโซนภายนอก วัสดุที่ทางโฮมดีเลือกใช้ เป็นกระเบื้องหลังคา เอส ซี จี ฝ้าสมาร์ทบอร์ด เอส ซี จี ผนังอิฐแดงสามรู อลูมิเนียมไทไมครอน กระเบื้องโฮมโปร สีทาภายในและภายนอกของ ที โอ เอ ปูน ซี แพ็ค และเหล็กมาตรฐานจากมอก บ้านที่ได้จะตอบโจทย์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ออกแบบบ้านให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เนรมิตจากบ้านไอเดียสู่ความจริง ให้โฮมดีออกแบบดูแลงานก่อสร้างบ้านของคุณนะคะ